ผมคนจริงพ่อแม่สั่งให้ผมเป็นอย่างนี้เจ้า
ซื้อมาแล้วครับ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆโยโย่
ซื้อมาแล้วครับ Kiwi จ่ายตังค์แล้ว
เพิ่งจ่ายเสร็จเมื่อกี้เลย
เพิ่งจ่ายเสร็จเมื่อกี้เลยครับ ของแท้ต้องเป็นสีดำ
สีดำครับ
Kiwi สีดำมันเปิดยากชิบหายเลย
ผมเปิดให้ดีกว่าครับ
อย่าใช้ควายเปิดเลยครับ
เฮ้ย Kiwi ของแท้ต้องเป็นสีดำ
มันมีรอยโอ้โหดำครับดำปีเลยฮะ เราไปทำอะไรครับ
อ่ะ
แจ๊ะ
ปลูกผมก่อน
แจ๊ะแจ๊ะ
แจ๊ะคืออะไรครับอยากรู้จริงๆเลยแจ๊ะเนี่ย
แจ๊ะแจ๊ะเท่งแจ๊ะเมื่อแจ๊ะมาแจ๊ะกลางหัว
คืออะไร
แจ๊ะ
แจ๊ะ
เอาแจ๊ะเหี้ยอะไรกันเยอะเกินไอ้สัส
อุ้ย
เว้ยมึงแจ๊ะกูคุยแจ๊ะแจ๊ะดิสัส
มึงแปะเบาๆพี่แปะ
อ๋อเอามา
โอ้ยควาย
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
เอามา
ควายมัน เฮ้ยเฮ้ยมันเยอะไป
แจ๊ะ แจ๊ะ
มึงปลูกแค่ตรงมันล้าน
โอ้ยเฮียมึงปลูกเฮียอะไรเต็มหน้าหลังโอ้โหคุย
มึง
จอนครับ
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
จอน
มึงจะเอาจออีกเหรอ
ครับ เฮ้ยจอนยัง
มึงปลูกตรงที่มันล้าน
ไม่หนายังไม่หนา Kiwi จอน
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยม
มาจอ
เคยเห็น
จริงๆ
เอวิสไหมครับเอวิส
กูด้วยแขวะทีได้ป่ะ
จอนเฮียซะยาวขนาดเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันขึ้นตรงที่มึงทาเลยนะ
สแควร์ทีได้ป่ะ
แฮม
มึงไม่ทารอบหน้า
เฮ้ยเต้นด้วยเต้นด้วย
เต้นเฮียอะไรมาทาเสื้อกูอีก
ไม่ทันเต้นสักอย่างนี้
โอ้ย เสื้อเฮียอะไรกันรู้ขนาดนี้
เฮ้ยอะ เอวิส
เยอะไปป่ะจอนั่นเยอะไปป่ะ
หัวมึงไม่ตกน้ำคำอะ
พอเยอะเกิน
แฮมด้วย
แทม
เอวิสครับเอวิสคิ้ว ไม่ต้องคิ้วต้องเข้ม โอ้โหอย่างกระชิงจัง ไอ้สัตว์ไอ้ฮ้อเหรอจะมาสู้คิ้วเรา
เออเอา
เสียใจไปให้ฮ้อเลยนะ
หอสู้ไม่ได้
เพิ่มความโหดในบุคลิกของตัวเอง
หนวด
หนวดครับหนวด
ไอ้หนวดมันไอ้เหี้ยมันขึ้นเยอะนะเว้ย
ว่าแต่โกนไม่ไหวงานนี้ไอ้เหี้ย ของแท้จะขึ้นนะครับถ้าของปลอมมันจะไม่ขึ้นนะครับดูที่ยี่ห้อไว้ก่อน
โกนได้หนวดไม่มีหนวดมีเราโกนได้แต่เราอยากโหดแล้วก็ไอ้นี่ไง
โจโจ
พอ ว่า
พอแล้วโอเค
แล้วเขาไม่เอาอะ
โอ้ยเขาเหี้ยขี้เกียจโกน
หนวดมึงทำดีๆดิ
จบรายการแล้วจะทำไง
จบรายการนะทำไงครับ
จบรายการ
มึงจะทาเยอะไหมขี้เกียจโกน
นั่นเน้นคิ้วอ่ะคิ้วมันไม่โกนอยู่
โอเค
เน้นคิ้วเน้นคิ้ว
แล้วคิ้ว
โอ้โหคิ้ว
คิ้วต้องเข้มๆครับ
โอ้หมดแล้วมากกว่าไอ้เหี้ย50 บาทเนี่ย
โอ้ สาวๆชอบ
ใช้ไปเถอะ
คิ้ว
พอ
ก็นี่มัน
คิ้วทุเรศไอ้เหี้ย
โอเค
โอเคป่ะ
อ่า
แจ๋วจริงๆแจ๋วจริงๆแจ๋วจริงๆ
เยี่ยมจริงๆแจ๋วจริงๆแจ๋วจริงๆ
ไอ้ยะ
เฮ้ย